สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ 27 สิงหาคมนะคะสำหรับราคาทองคำก็ปิดตลาดลดลงไปเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันนะคะ ลดลงอีก 15.10 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,125 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,118 ถึง 1,146 เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,126 นะคะ ราคาทองคำก็ลดลงแรงติดต่อกัน 2 วันแล้วนะคะ ขณะที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐปรับพุ่งขึ้นกว่า 600 จุดเมื่อคืนนี้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกาศออกมาดีนะคะ ก็คือยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเนี่ยออกมาดีกว่าคาดนะคะ โดยเพิ่มขึ้น 2% นะคะ ดีกว่าคาดที่ว่าจะติดลบ 0.4% อันนี้ก็เลยทำให้เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ นอกจากนี้นักลงทุนก็ติดตามดูมาตรการหนุนความเชื่อมั่นของธนาคารกลางจีนนะคะ โดยอัดฉีด 2.180,000 ล้านดอลลาร์เข้าสู่ตลาดเงินเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวันอังคารก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะคะ สำหรับภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำหลุดแนวรับ 1,135 ลงมาแล้วก็ลงมาโล 1,118 แต่สามารถดิดกลับมายืนบริเวณ 1,126 ได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่ายืนบริเวณนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นนะคะ แต่ถ้าหากหลุด 1,126 เนี่ยก็จะลงมาที่ 1,118 แล้วก็ 1,110 นะคะแนวต้านแรกก็คือ 1,136 แล้วก็ 1,147 แนวรับ 1,118 แล้วก็ 1,110 นะคะ ถ้าหากยืน 1,126 ได้ก็เน้นฝั่งลองนะคะ แต่ถ้าหลุด 1,126 ก็เน้นฝั่งช็อตลงมานะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ trading ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ เมื่อวานนายดัดลีย์นะคะประธานเฟดสาขานิวยอร์กก็ออกมาระบุว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนของสหรัฐเนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยลงนะคะ ส่วนทางด้านธนาคารกลางของจีนนะคะ ก็เพิ่มสภาพคล่องเข้าสู่ตลาดเงิน 60,000 ล้านหยวนแล้วในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยมีการอัดฉีดสภาพคล่องไปแล้วเนี่ย 2.4 แสนล้านหยวนส่วนทางด้านผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ ก็กล่าวว่าเศรษฐกิจจีนที่อาจจะลดลงมาเหลือ 6-7% เนี่ยก็ไม่ได้กระทบกับการส่งออกของญี่ปุ่นมากนักในปีนี้นะคะ ส่วนข่าวในประเทศของไทยนะคะ ก็สภาพัฒน์ประเมินเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะที่โต 2.9% โดยการท่องเที่ยวแล้วก็การลงทุนภาครัฐจะเป็นปัจจัยหนุนที่จะให้โตได้อีกประมาณ 1% นะคะ ซึ่งในไตรมาสที่ 4 ก็จะมีงบสร้างถนน 40,000 ล้านบาทด้วยนะคะ สำหรับ ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ เมื่อคืนดาวโจนส์บวกไป 3.55% นะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเม็กนะคะร่วงลงมาแต่ว่าเช้านี้ดิดมาอยู่เหนือ 39 เหรียญได้แล้วนะคะ เบรนท์ร่วงเล็กน้อยนะคะ ปิดไปที่ 43.14 ส่วนเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ ปิดไปที่ 35.63 นะคะ SPDR ไม่ได้ซื้อนะคะ เมื่อคืนนี้ ส่วนดัชนีค่าเงินดอลลาร์เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 95.2 นะคะ สำหรับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ ภาพกราฟราย 240 นาทีแนวโน้มก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แต่จากสัญญาณที่ดีดตัวขึ้นใน MACD แล้วก็ RSI ก็บ่งบอกว่าราคาน่าจะแกว่งตัวออกไปทางด้านข้างอีกสักพักนะคะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 44.5 แล้วก็ 45.3 แนวรับมีที่ 42.8 แล้วก็ 42.2 นะคะ ส่วนตัวเลขสต็อกน้ำมันที่ออกมาเมื่อคืนก็ติดลบไปมากกว่าคาดนะคะ ก็คือลดลงไปถึง 5.5 ล้านบาร์เรลนะคะ จากที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 1 ล้านบาร์เรล และทางประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาก็กล่าวว่าราคาส่งออกน้ำมันดิบอาจจะลดลงต่ำกว่า 30 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็ได้ ซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามเจรจากับผู้ส่งออกกลุ่มโอเปกแล้วก็รัสเซียเพื่อให้สร้างเสถียรภาพของราคาน้ำมัน ส่วนดัชนี Dollar Index นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที ก็เกิดสัญญาณขาขึ้นใน MACD และ RSI นะคะ ที่ปรับตัวยกขึ้นเรื่อยๆ สำหรับในช่วงนี้เราก็ให้ลองนะคะ ถ้าราคาอ่อนตัวลงมา แนวต้านมีที่ 95.5 แล้วก็ 95.9 แนวรับมีที่ 94.9 แล้วก็ 94.2 นะคะ ส่วน USD Q15 นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที ราคาก็ปรับตัวลงมาเล็กน้อย ทั้ง RSI แล้วก็ MACD อ่อนแรงลงมานะคะ แต่ราคายังยืนเหนือเส้น Moving Average ก็ให้ลองเมื่อราคาอ่อนตัวนะคะ แนวต้านมีที่ 35.7 แล้วก็ 35.8 แนวรับมีที่ 35.5 แล้วก็ 35.35 นะคะ ดอลลาร์ก็แข็งขึ้นมาจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะเมื่อคืนนี้ ส่วนเซ็ต50เมื่อวานพยายามดีดตัวขึ้นนะคะแต่ถูกกดดันจากบรรยากาศการซื้อขายในตลาดภูมิภาคที่ยังไม่ดีนักนะคะอย่างไรก็ตามการบวกกลับได้ของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนก็จะได้ช่วยหนุนให้ตลาดเอเชียเปิดมาเช้านี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมานะคะ ก็มีโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะปรับขึ้นต่อโดยแนวต้านแรกของการ rebound จะอยู่ที่การปิด gap ระหว่าง 860 ถึง 890 จุดโดยต้องดูความแข็งแรงของ MACD ที่เพิ่งตัดเส้น Signal ขึ้นในฝั่งลบแล้วก็สัญญาณ Bullish Divergence ใน RSI ทั้งนี้การยืนเหนือระดับ 880 จุดในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัญญาณเบื้องต้นของการ bottom out นะคะ เราก็ให้รอจังหวะ short เมื่อปรับขึ้นแนวต้านมีที่ 870 แล้วก็ 886 แนวรับมีที่ 845 แล้วก็ 838 นะคะ สำหรับประเด็นก็มีเรื่องตลาดหุ้นสหรัฐที่ ดีดกลับได้แรงแล้วก็เรื่อง ที่เฟดอาจจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยในเดือนหน้านะคะแล้วก็ในประเทศเองก็คือ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากครม.ใหม่นะคะ ส่วนเซ็ต50ซีรีส์ U15 เมื่อวานก็แกว่งทรงตัวใต้เส้นกลางของกรอบ Channel ขาลงโดย RSI เริ่มอ่อนกำลังแต่ Sentiment เชิงบวกที่ได้รับจากตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้จะช่วยส่งผลดีให้ตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นได้นะคะจึงคาดหวังการ rebound ขึ้นไปปิด gap ระหว่าง 852 ถึง 876 จุดอย่างไรก็ตามเนี่ยการให้สัญญาณของ MACD และ RSI ก็บ่งชี้เพียงแนวโน้มการ rebound ในระยะสั้นเท่านั้นนะคะจึงควรระวังความผันผวนจากการเก็งกำไร ส่วนการปรับขึ้นถึงระดับ 875 จุดจะเป็นสัญญาณเบื้องต้นที่บอกถึงการสิ้นสุดขาลงนะคะ แล้วก็ให้ trading สั้นๆในกรอบการ rebound หรือว่ารอจังหวะ short เมื่อปรับขึ้นแนวต้านมีที่ 868 แล้วก็ 876 แนวรับมีที่ 838 แล้วก็ 829 ส่วน KTB U15 ก็ปรับขึ้นเหนือกรอบ Sideway Up จึงมีแนวโน้มว่าจะปรับขึ้นต่อแต่ควรระวังหากไม่สามารถยืนเหนือเส้น Moving Average ที่ระดับ 18 บาทได้ก็จะทำให้ราคากลับเข้าสู่กรอบ Sideway ที่ไม่มีทิศทางที่ชัดเจน เราก็ให้ลองนะคะแต่ถ้าหลุด 18 บาทก็ให้กลับมา trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 19 19.20 แล้วก็ 20 นะคะแนวรับมีที่ 17.8 แล้วก็ 17.2 ส่วน True U15 นะคะ ปรับขึ้น ไปตามตลาดแต่ยังไม่ยืนเหนือ 9.50 บาท จึงอาจต้องใช้เวลาตั้งหลักอีกสักหน่อยโดยแรงซื้อพยุงที่ทำให้เกิดสัญญาณ bullish divergence ใน MACD และ RSI ยังคงหนุนให้ราคาเข้าสู่รอบ rebound แต่การอยู่ในแนวโน้มขาลงทำให้ทิศทางช่วงสั้นก็ทำได้แค่ลุ้น rebound ในกรอบจำกัด แล้วก็ให้ trading ในกรอบโดยเน้น long รอบสั้นถ้าไม่หลุด 9 บาท แนวต้านมีที่ 9.65 บาท แล้วก็ 9.80 บาทนะคะ แนวรับมีที่ 9 บาท แล้วก็ 8.70 บาท ส่วน ข่าวของบริษัทการบินไทยนะคะ ก็คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 3 จะดีกว่าไตรมาส 2 แล้วก็ไตรมาส 4 ก็จะเป็น high season นะคะ จะมีกำไร ถ้า ภายใต้สมมติฐานอัตราส่วนบรรทุกผู้โดยสารหรือ Cabin Factor ที่ 80% สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ